สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ พบกับรายการศาสตร์วิทยาโหรานะครับ โดยมีหมอกอล์ฟมาเป็นผู้พยากรณ์นะครับ วันนี้นะ ใครยังไม่นอนนะ มาดูดวงกันได้นะนะครับ คนละหนึ่งคำถามนะครับ เข้ามาแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์แล้วก็ขอชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่น อายุคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ แชร์เป็นค่าครูให้หมอด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ ทักไปที่ ไลน์ นะครับ G O L F นะครับ ศูนย์ห้าเก้า นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ G O L F ศูนย์ห้าเก้า นะครับ ไลน์ของหมอกอล์ฟนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งนะครับ กอล์ฟอะไร แอดมินจะสรุป กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งนะครับ ใครใครเข้ามาแล้วนะครับ แชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์เป็นค่าครูด้วยนะครับ ใครต้องการนะเช่าวัตถุมงคลนะครับ พยัญของอากงเซียนแปะลงสีนะครับ สามารถทัก inbox มาได้นะครับ ทัก inbox ของกอล์ฟนะครับ ชื่อ Facebook กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งนะครับ เทียนโกซือฮกนะครับ ข้าพเจ้าขอฟ้าประทานพรนะครับ ให้มีโชคร่ำรวยมั่นคงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวทำอะไรก็ให้สำเร็จทุกประการนะครับ ขออำนาจบารมีนะกงเซียนแปะลงสีนะ ขออำนาจบารมีกงเซียนแปะลงสีนะ มาอำนวยพระพรชัยทุกท่านนะ มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีนะ โชคดีมีสุขมั่งมีนะร่ำรวยเงินทองนะครับ ใครต้องการนะติดต่อเช่าบูชาพยัญฟ้าประทานพรนะครับ จากวัดมะขาม จากวัดมะขามแท้ๆเลยนะครับ จากไปหมอก็ไปเช่ามาไปเช่าบูชามาในศาลเจ้าแปดเหลี่ยมนะ เป็นศาลเจ้าของเจ้าพ่อปากคลองนะครับ ปึงเถามาปึงเถากงนะครับ เช่าเป็นพยัญแบบนี้มานะครับ จะเช่าเป็นแบบเลี่ยมกรอบมาให้เลยนะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อมาที่ Facebook ก๊อฟวักตัวแสบหนึ่งได้นะครับ ภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ต้องการดูดวงนะ คนละหนึ่งคำถามนะครับ คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับ แชร์เป็นค่าครูให้ด้วยนะครับ สวัสดีอาจารย์โอโอสิริกรอภิรัตน์สวัสดีอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมนะครับ ใครต้องการที่จะดูดวงนะครับ ขอให้แชร์เป็นค่าครูนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ชื่อเล่น อายุคำถามนะครับ ยังไม่มีใครเข้ามาถามหมอก็ขออนุญาตนะโปรโมทวัตถุมงคลไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากพยัญนะฟ้าประทานพรนะยังมี เครื่องรางอย่างอื่นนะโดยมีนะครับ ธูปนะครับธูปบอกเลขนะครับ ใครที่มาสายเสี่ยงโชคสายหวยนะครับสามารถ สั่งซื้อนะครับธูปบอกเลขได้นะครับ ทักมาทัก เฟซบุ๊ก มาที่กอฟวักตัวแสบนะครับหนึ่งกอฟวักตัวแสบหนึ่งนะครับภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีปีเสียนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะเงินทองนะครับเงินทองโชคลาภอำนาจวาสนานะครับ ปีเสียนะครับ มีปีเสีย นะครับเกี่ยวกับเรื่องแก้ปีชงนะครับ ไก่ สี่สิบ การเงินโชคลาภ คุณไก่ คุณไก่อายุสี่สิบนะครับ การเงินช่วงนี้ของคุณไก่แย่นะครับค่อนข้างจะแย่นะ นะครับ แล้วก็เครียดด้วยเนาะในช่วงนี้นะครับคุณไก่นะครับ โชคลาภนะ โชคลาภของคุณไก่อ่ะ มีนะครับ มีนะให้ไปขอพรกับเทวดาที่เป็นผู้ชายนะครับ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะโชคลาภของคุณไก่มีนะครับ แต่การเงินของคุณไก่ช่วงนี้ค่อนข้างจะแย่แล้วก็ค่อนข้างจะเครียดพอสมควรนะครับเรื่องของการเงินนะ คุณไก่ครับหมอกอฟแนะนำนะถ้าอยากจะแบบให้การเงินดีๆปังๆนะเนี่ยบูชานี้ไปเลยนะครับ พยัญฟ้าประทานพรนะครับ เป็นแบบนี้นะกับหมอกอฟเนี่ยนะครับอันนี้เอามาจากวัดศาลเจ้าวัดมะขามแท้ๆเลยนะครับของแท้นะครับ อันนี้เป็นแบบเลี่ยมกรอบนะครับแบบเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอเลยนะครับส่วนแบบนี้จะต้องไปใส่กรอบรูปเอาเองนะครับ แปะสอนขึ้นบัญชี ไว้จะได้รับบรรจุอะไรจะได้รับ การบรรจุ ถึงไหม ปีนี้ สอนขึ้นบัญชี สอบขึ้นอ๋อ สอบขึ้นบัญชีไว้จะได้รับบรรจุไหมปีนี้ ปีนี้นะคุณ คุณคุณเอ่อคุณแปะวะนะครับ ปีนี้น่าจะได้นะครับ มีโอกาสได้นะครับ ปีนี้นะ ใครต้องการนะเช่าบูชานะปีเสียนะครับ ประจำวันเกิดนะ นะครับ อันนี้เป็นปีเสียประจำวันเกิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแก้ปีชงนะ เรื่องโชคลาภ เรื่องการงานการเงินนะครับ ขอพรกับปีเสียได้นะครับ ปีเสียเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับ แก้ปีชงนะนะครับ แก้ปีชงการงานการเงินนะครับ การเงินไม่ให้ติดขัดนะครับ รูปหัวที่ปีรูปหัวปีเสียนะ รูปหัวปีเสียมาที่หลังนะครับ ขอพรให้การเงินไม่ติดขัดให้การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ จริงๆมีหลายเส้นเนาะนะครับ มีเป็นแบบหลายๆสีแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนี่นะแผ่นแชกงหมิวนะ จากฮ่องกงเลยนะครับ จากศาลเทพเจ้าแชกงเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าแชกงเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องปรับฮวงจุ้ยให้ดีนะครับ ฮวงจุ้ยความเฮงความปังความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไม่ติดไม่ขัดนะครับ เงินทองไหลมาเทมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ อายุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ สิ่งดีๆให้เข้ามาสิ่งร้ายๆให้ออกไปนะครับ ข้างหลังจะเป็นกังหัน ข้างหน้าจะเป็นองค์แชกงนะครับ วิธีบูชานะ รู้สึกว่าแผ่นเนี้ยน่าจะเอาเงินแนบนะครับ เป็นตอนตรงเป็นรูปเทพเจ้าน่าจะเอาเงินแนบนะ ส่วนข้างหลังอะเอาบัตรประชาชนแนบนะครับ ไว้พกไว้ในกระเป๋านะนะครับ ไม่ต้องเคร่งครัดนะครับ บูชาขอพรขอตามปกตินะครับ รับไปแล้วเอ่ยชื่อเลย ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้นะ ขอให้องค์พ่อแชกงจงมาช่วยในเรื่องอะไรก็พูดไปนะครับ แผ่นนี้นะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาทเป็นสามร้อยนะครับ บวกค่าส่งห้าสิบบาทนะ สองร้อยห้าสิบบาท บวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทเป็นสามร้อยนะครับ แผ่นนี้นะ แผ่นแชกงหมิวนะนะครับ เกสนะครับ แฟนเก่าชื่อนายรู้ แฟนเก่าชื่อนายรู้สึกยังไงกับเราช่วงนี้ เกส แฟนเก่าชื่อนายรู้สึกยังไงกับเราช่วงนี้ ช่วงนี้เนาะ ช่วงเนี้ยเขามีทำนองเหมือนแบบมันทะเลาะกัน คือค่อนข้างมีปากเสียงกันนะครับคุณเกตนะ ถามว่ารู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกแฮปปี้กับคุณนะ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้มีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ แชร์แล้วครับ แต่ทำไมไม่ขึ้นแชร์ครับ อ๋อขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นขึ้นแชร์ครับ ปักครับ การเงิน การงาน การเงินจะดีไหมครับ คุณปักผู้แชร์ขึ้นแล้วนะครับ คุณปักการเงิน การเงินจะดีไหม ถามว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ คุณปักนะการเงินช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ มันเหมือนว่า คือคุณอะทำงานทำงานได้ได้มามันก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเนาะ นะครับ การงานช่วงนี้ก็ การงานช่วงนี้อาจจะเหนื่อยอยู่บ้างนะนะครับ อาจจะเหนื่อยอยู่บ้างเนาะ แต่ถ้าสมมติว่า ถ้ามีงานทำอยู่แล้วว่ามีโอกาสได้งาน เอ้ยมีโอกาสแบบเขาเรียกว่าการงานอะเหนื่อยอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีงานทำมีโอกาสได้งานนะครับ คุณปักนะครับ วันนี้ฝนตกเนาะก็จะแบบ กระซึมแบบยังไงอะ จะมาเหมือนแบบไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เนาะนะครับ แล้วมีนี่ด้วยนะครับ มีเอ่อ อันนี้ อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดไซส์ตั้งหน้ารถนะครับ มีประสบการณ์นะครับ เพื่อนบอกเขาว่าเคยบูชากับหมอก๊อฟไปนะครับ แล้วเขา รู้สึกว่ารถน่าจะเบียด อะไรอย่างเงี้ย เฉี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่เป็นอะไรนะครับ หักหลบได้นะ ปาด เออ รถปาดนะครับ รถปาดนะครับ เกือบจะโดนชนนะครับ หักหลบได้นะครับ แล้วก็ แบบมันมีมีประสบการณ์น่าขนลุกหลายรอบแล้วนะครับ เกี่ยวกับรถคันนี้นะ เพื่อนเพื่อนหมอก็บูชาหลวงปู่ทวดไป หลวงปู่ทวดนี่ จะเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะครับ แล้วมีอยู่ครั้งนึงอะขับรถไปรถเกือบจะชนกันแล้วอะนะ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ มันก็มีเรื่องแบบ ยังไงเหมือนมีคนคนแก่อะ เขาเข้ามาบอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะเป็นหลวงปู่อะเนาะ บอกให้หยุดหรืออะไรอย่างเงี้ย รถเกือบจะมาชนอะไรอย่างเงี้ย ขับรถไป เอ่อ สี่แยกไฟไฟแดงอะนะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ ใครต้องการบูชานะเทพเจ้าแห่งการเงินนะครับไชชิงเอียนะครับ ไชชิงเอียนะ เทพเจ้าแห่งการเงินนะครับ สามารถพกไว้ใน พกไว้ในกระเป๋าตังค์ได้นะครับ การบูชาเทพเจ้าไชชิงเอียนะครับ ไม่ต้องอันเนี้ยง่ายมากเลยนะครับ เอาพกไว้ในกระเป๋าตังค์ขอพรท่านนะ ขอให้การเงินลูกอ่ะเจริญรุ่งเรืองให้การเงินลูกก้าวหน้านะ ให้เงินให้ทองลูกไหลมาเทมาค้าขายขอให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยนะครับ ทำงานนะ ขอให้ได้โบนัสนะ ซื้อหวยซื้อเลขนะ ขอให้ถูกทุกๆงวดนะ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ แผ่นนี้เท่ากับแผ่น แชร์กงเหมือนกันนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะ รวมค่าส่ง บวกค่าส่งห้าสิบบาทเป็นสามร้อยนะครับ เออ แผ่นเนี้ยสามร้อยนะครับ แผ่นละสามร้อยนะ รวมค่าส่งให้แล้วนะครับ แผ่นแชร์กงนะครับ แผ่นเทพเจ้าไชชิงเอียะนะครับ สามร้อยบาทรวมค่าส่งเรียบร้อยนะครับ แผ่นละสามร้อยนะครับ ใครสนใจนะที่จะเช่ารูปนะกงเซนแปดลงสีนะ อันนี้ขนาดแบบแขวนหน้าประตูนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ แขวนหน้าประตูนะครับ แบบนี้นะ ทักมาที่ Facebook กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งได้นะครับ แล้วก็มีรูปพ่อท้าวมหาพรหมนะครับ มีรูปหลวงปู่ทวดนะนะครับ สามารถทักมาที่กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์แล้วก็ กดแชร์นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำถาม พิมพ์ชื่อเล่นอายุคำถามนะครับ ใครสนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ G O L F พิมพ์เล็กนะครับ ศูนย์ห้าเก้า นะครับ ใครถ้ามาสายทาง อยากขอ อยากบน อยากขออะไรเงี้ยหมอก็มีรูป ของไอ้ไข่วัดเจดีย์จำหน่ายด้วยนะครับปลุกเสกเปิดเนตรเชิญญาณแล้วนะครับ แล้วนี้รูปหลวงพ่อโสธรนะครับ มีรูปท้าวเวสสุวรรณนะ อันเนี้ยไปติดไว้หน้าประตูดีมากเลยนะครับ กันคุณผี กันคุณคน กันคุณไสย กันผู้ผีปีศาจ กันของนะครับ พุทธคุณของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเด่นเรื่องกันของ กันของป้องกันผู้ผีปีศาจ ป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับ บ้านใครนะที่ฮวงจุ้ยไม่ดีนะ ให้เอาพยัญผืนนี้ไปแปะไว้หน้าบ้านนะ ให้คุณขอพรทุกวันนะครับ จุดธูปห้าดอกนะ จุดธูปห้าดอก แล้วก็บอกว่าขอพยัญฟ้าประทานพรแห่งอากงเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้านะครับ ปทุมธานีนะ ประทานพรให้ข้าพเจ้าอ่ะทำธุรกิจการค้าการขายขอให้เจริญรุ่งเรืองให้มีเงินมีทอง นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อะไรที่มันไม่ดีขอให้ท่านช่วยปัดเป่าไปนะครับ แล้วก็ขอให้แก้ฮวงจุ้ยที่บ้านให้ทุกอย่างกลับกลายเป็นดีนะ เนี่ยพยัญผืนนี้จะเด่นเรื่องแก้ฮวงจุ้ยนะครับ เด่นเรื่องแก้ฮวงจุ้ยแล้วเรื่องขอพรนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือจะเด่นเรื่องขอพรทางด้านสุขภาพนะครับ แก้ฮวงจุ้ยนะ แล้วก็รู้สึกว่าตามตำนานตาม โบราณโบราณโบราณที่เขาเล่ากันมานะ พยัญผืนนี้ เด่นเรื่องของการกันไฟไหม้ด้วยนะนะครับ กันไฟไหม้เนาะ เจ้าสัวที่แบบดังๆมีชื่อเสียงที่รวยๆในในประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ เขาจะบูชาพยัญชนะผืนเนี้ยนะครับบูชาสมัยตั้งแต่อากงเซียนแปะมีชีวิตอยู่นะเซียนแปะลงสีท่านเซียนแปะลงสีคือใครนะเซียนแปะลงสีคือคนนี้นะครับ ท่านไปเขียนเขียนยันเนี่ยในพยัญชนะแล้วก็แจกให้สมัยก่อนเนาะ นะครับ สมัยก่อนท่านแจกเนาะ โอ้ ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะใครมาทางสายหวยนะ สามารถ เช่า บูชานะครับธูปขอหวยกับหมอกอล์ฟได้นะครับ ทัก เฟซบุ๊ก มาได้เลยนะครับกอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งนะครับ สร้อยปีเสียนะครับ ตามวันเกิดนะ มีวันเสาร์วันศุกร์วันอังคารนะครับวันพุธ นะครับ ส่วนอันเนี้ย บูชาได้ทุกวันนะ นะครับอันนี้อันนี้จะเป็นของวันพุธนะครับวัน พฤหัสนะครับเป็นสร้อย ปีเสียนะครับเด่นเรื่องแก้ปีชงนะครับเด่นเรื่องแก้ปีชงนะเรื่องปีชงนะครับขอเกี่ยวกับเรื่องเงินทองโชคลาภนะครับ มีอะไรอีกเนาะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยนะครับ เข้ามาแล้วนะพิมพ์ชื่อเล่นให้หมอกอล์ฟด้วยนะครับพิมพ์ชื่อเล่น อายุคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ แล้วก็แชร์เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับแล้วก็หมอกอล์ฟก็จะมีรูปภาพนะแบบนี้นะเป็นแบบใส่กระเป๋านะครับ รูปภาพของอากงเซนแปะลงสีนะใครสนใจเช่าบูชานะติดต่อมาที่กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งได้นะครับ เฟซบุ๊ก กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรูปไอ้ไข่ด้วยนะนะครับ รูปของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะ ขนาดใส่แบบกระเป๋าตังค์นะครับ ใส่กระเป๋าตังค์ดียังไงนะเราไปที่ไหนเราก็ขอพรได้นะครับ ดีตรงที่เราไปที่ไหนเราก็ขอพรได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็ แต่ การเอารูปพวกนั้นใส่ในกระเป๋าขออย่างเดียวคืออย่าไว้ตรงกระเป๋า กระเป๋าตรงก้นข้างหลังนะครับ มันไม่ดีเนาะ นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะต้องการถามต้องการดูดวงนะ ต้องการดูดวงนะครับ พิมพ์ชื่อเล่นนะครับ อายุคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ แล้วก็ใครนะครับสนใจนะจะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีนะ สามารถติดต่อไปที่อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ได้นะครับ ใครสนใจจะตรวจองค์ตรวจเทพนะ สามารถติดต่อที่อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมได้นะครับ ใครที่ทำงานกลางคืนนะ เป็นหมอนวดนะ เป็นหมอนวดนะ หรือพ่อค้าแม่ขายก็ดีนะ หมอกอล์ฟแนะนำให้บูชานี่เลยนะ เบี้ยแก้นะครับ แก้สารพัดนะ แก้สิ่งร้ายกลายเป็นดีนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะไปโดนลมเพลมพัดคนผีคนคนเมื่อไหร่เนาะนะครับ บูชาเนี่ยติดตัวไว้ดีที่สุดนะครับ อันเนี้ยพุทธคุณเด่นเรื่องอะไรรู้ป่ะ แก้ร้ายกลายเป็นดีนะครับ เบี้ยแก้เนี่ยแก้ร้ายกลายเป็นดีนะครับ แก้คุณผี แก้คุณคน แก้คุณไสยนะครับ สำหรับเบี้ยแก้นะ นะครับ สนใจสั่งเช่าบูชาก็ติดต่อมาที่ Facebook กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งได้นะครับ หมอกอล์ฟอาจจะเข้ามาไลฟ์สดบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ เพราะว่าหมอกอล์ฟมีงานประจำทำนะนะครับ มันมันก็ไม่ใช่ว่างานประจำหรอก มีแบบอาชีพอะอาชีพอื่นทำด้วยเนาะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ ที่จะเข้ามาไลฟ์สดเนาะ ใครสนใจนะติดเรียนดูดวงนะ สามารถติดต่อไปที่อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ได้นะครับ เรียนไพ่ยิปซีนะครับ อาจารย์โอท่านจะสอนตำนานเทพกรีกนะครับ สอนความหมายไพ่การวางไพ่นะนะครับ นะครับ ของไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับ แล้วก็สอนเขาเรียกภาคของการอ่านไพ่นะครับ แล้วก็ใครสนใจติดต่อตรวจองค์ตรวจเทพนะนะครับ ติดต่อไปที่อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมได้เลยนะครับใครยังไม่นอนเข้ามาดูดวงกันได้นะครับ พิมพ์ชื่อเล่นนะครับ อายุนะครับ คำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ พิมพ์ชื่อเล่นอายุคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับ ใครที่ช่วงนี้เหมือนดวงตกนะ เหมือนดวงตกเหมือนทำอะไรไม่เฮงไม่ปังนะ หมอกอล์ฟนะ ขอเสนอตัวนี้เลยนะ แผ่นแชร์กงหมิวนะ แผ่นแชร์กงหมิวนี่ช่วยเรื่องอะไรนะครับ ช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ครับขอบครับอาจารย์ แผ่นแชร์กงหมิวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะครับ ช่วยเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ เรื่องการเงินนะครับ แผ่นแชร์กงเนี่ยนะ แผ่นแชร์กงหมิวจะช่วยเรื่องฮวงจุ้ย เรื่องการเงินนะครับ แล้วก็พัด พัด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร พัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ สิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะ เอาสิ่งดีๆเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องสุขภาพนะ ปัดเป่าสิ่ง เขาเรียกว่าอะไรให้สุขภาพเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องเกี่ยวกับคุ้มครองเราในดวงชะตาของเรานะครับ วิธีบูชานะคุณเอาไปเนี่ย อันนี้มันเป็นแบบใส่กระเป๋าตังค์นะครับคุณเอาไปแล้วคุณก็ไปเอาไปอธิษฐานก่อนนะนะครับ ขอให้เทพเจ้าแชกงหมิวนะมาช่วยลูกนะในเรื่องธุรกิจการงานนะปัดเป่าสิ่งร้าย ออกไปให้สิ่งดีๆเข้ามานะครับ แล้วการบูชาเทพเจ้าแชกงนะไม่ต้องเคร่งครัดอะไรมากมายนะครับคุณแค่เอาแผ่นนี้ไปไว้ในกระเป๋าตังค์นะครับ แผ่นนี้แผ่นแชกงนะครับ เอ่อ ตรงเนี้ย นะให้คุณเอาแบงค์แบงค์พันแบงค์ร้อยหรือแบงค์ยี่สิบก็ได้แปะไว้ตรงเทพเจ้าแชกงนะครับส่วนข้างหลังเนี่ย ให้เอาบัตรประชาชนแนบไว้นะครับแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าตังค์นะ นะครับ ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับช่วยเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เอ่อความปังนะครับความปังความรวยนะครับฮวงจุ้ยดีๆนะครับแผ่นเนี้ย ได้มาจากฮ่องกงนะครับ จากฮ่องกงนะหมอกอฟก็บูชาอยู่นะครับ หมอกอฟจะบูชาอยู่เหมือนกันนะก็จะไว้ในกระเป๋าตังค์แบบนี้นะครับ ก็ส่วนข้างหลังเนี่ย ที่หมอกอฟบอกว่าเห็นไหม นะครับก็ไว้ในกระเป๋าตังค์นะครับ ไว้ในกระเป๋าตังค์เนาะแผ่น นะครับไว้ในกระเป๋าตังค์นะ แผ่นที่เป็นเทพเจ้าแชกงนะ แผ่นที่เป็นตรงด้านเทพเจ้าแชกงอ่ะคุณเอาแบงค์อ่ะนะครับแปะเข้าไปแบบนี้นะ ส่วนแผ่นที่เป็นทางกังหันอ่ะให้คุณใช้บัตรประชาชนนะ ใช้บัตรประชาชนของคุณแปะเข้าไปแบบนี้นะแล้วคุณก็เหน็บเข้าไปในกระเป๋าสตางค์นะครับ ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับอย่าให้ติดได้ขัดนะครับ โชคลาภฮวงจุ้ยดีๆนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เนาะนะครับ ขอพรได้ทุกวันนะครับ ขอพรได้ทุกวันแล้วก็ทุกเวลานะครับแผ่นเทพเจ้าแชกงนะ นะครับ แล้วใครที่มาสายหวยสายเลขนะนะครับ สามารถเช่าบูชานี้ได้นะครับธูปขอหวยนะครับธูปบอกเลขนะครับสามารถบูชากับหมอกอฟได้นะครับทัก ทัก เฟซบุ๊ก หมอกอฟมาได้ที่กอฟวักตัวแสบหนึ่งนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับช่วยแชร์เป็นค่าครูด้วยนะครับแล้วก็ พิมพ์ชื่อเล่นนะครับอายุคำถามหนึ่งคำถามที่ต้องการถามนะครับแต่ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาถามหมอกอฟขออนุญาตโปรโมทนะเครื่องรางของขลังของหมอกอฟที่หมอกอฟมีให้ก่อนนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็เดี๋ยว อืม เดี๋ยวสักพักถ้าไม่มีใครเข้ามาหมอก็จะไปทำรายการอีกรายการหนึ่ง จะไปทำในรายการของเอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะครับ แต่ตอนนี้หมอกอฟมีนะครับ นอกจากเป็น แผ่นแชร์กงหมิวแล้วนะนะครับ เป็นแผ่นแชร์กงหมิวแล้วมีเป็นกังหันจี้กังหันด้วยนะครับ จี้กังหันนะครับ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป ปัดเป่าสิ่งเอาสิ่งดีๆเข้ามานะครับ จี้กังหันนะนะครับ มีเป็นจี้กังหันมีแบบเป็น อันนี้แบบไม่ล้อมเพชรนะ แบบไม่ล้อมเพชรนะครับ เห็นหรือเปล่าเนาะ อันนี้แบบไม่ล้อมเพชร อันนี้แบบล้อมเพชรนะครับ จี้กังหันนะครับ แล้วก็มีนะล็อกเก็ตขององค์พ่อท้าวมหาพรหมนะครับ ให้บูชาด้วยนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะ ติดต่อมาที่ Facebook กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งได้เลยนะครับ การดูดวงส่วนตัวเสียค่าครูทุกกรณีนะครับ แต่ถ้าดูดวงในไลฟ์สดอะดูดวงฟรีนะครับ แต่ขอแค่คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ G O L F นะครับกอล์ฟวักตัวแสบ เอ้ย ไลน์ G O L F นะครับ ศูนย์ห้าเก้า นะครับ G O L F ศูนย์ห้าเก้า พิมพ์เล็กนะครับ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ เสียค่าครูทุกกรณีนะครับ หลังจากไลฟ์สดนะครับ นุ่นอายุ สิบหก จะได้เข้าเรียนสาขาธุรกิจค้าปลีก ไหมคะ คุณนุ่นนะครับ จะได้เข้าเรียน สาขาธุรกิจค้าปลีกไหม รู้สึกว่าน่าจะ น่าจะ คือยังไงมันมีการแข่งขันกันเยอะอะครับ คุณนุ่นนะ นะครับ คุณอาจจะเครียดเนาะนะครับ ถามว่าจะได้เข้าไหมหมอก็ขอตอบว่าไม่ได้เข้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันมีไพ่ของแบบ ขัดแย้งกันนะครับ แล้วก็มีไพ่ของแบบคุณเครียดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ คือคุณจะต้องเหนื่อยอะนะครับ เหนื่อยเยอะเลย นะครับ จะได้เข้าเรียนหรือเปล่าก็ไม่น่าจะ คือยังไพ่บอกว่ายังไม่ได้เข้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมากเลยนะครับ แล้วก็ ใครเข้ามาแล้วนะ กดแชร์เป็นค่าครูให้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่มีใครเข้ามานะหมอกอล์ฟขออนุญาตจบรายการเลยนะครับแต่ก่อนจะจบรายการนะขอฝากนะครับ Facebook กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถติดต่อมาที่ Facebook กอล์ฟวักตัวแสบหนึ่งภาษาไทยนะครับแล้วก็ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ G O L F นะครับ ศูนย์ห้าเก้านะครับพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็หมอกอล์ฟอาจจะเข้ามาทำรายการในในไลฟ์สดของสหวิทยาโหราบ้างเป็นครั้งบางคราวเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ใครต้องการนะครับเรียน ไพ่ยิปซีนะครับกับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับสอนไพ่ยิปซีนะครับแล้วก็รับดูดวงตรวจ ตรวจดวงชะตานะครับแล้วก็ดูฤกษ์นะครับออกรถขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ดู ดูฤกษ์ตั้งชื่อนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการนะครับ ตรวจองค์ตรวจเทพนะครับสามารถติดต่อไปที่อาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกแชร์นะครับทุกกำลังใจนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณนะครับ